เดี๋ยวมาแนะนำน้ำหอมดีกว่าหลายคนเห็นจากคลิปที่แล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมมาสอนนะทุกคนว่าวิธีทำผมแบบผมมาทำยังไง กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซิกันตุ้มมาตามโม สำหรับวันนี้ทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยได้โพสต์คลิปไปใช่ไหมล่ะเนี่ยว่าอยากดูหนึ่งวันของ Motoplaza หรือเปล่าวันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องเพราะว่ามีคนมาเม้นมาค่อนข้างที่เยอะเนี่ยผมซึ่งผมก็ตกใจนะไม่นึกว่าใครจะสนใจผมขนาดนี้อ่ะสำหรับวันนี้ทุกคนก็จะมาถ่ายให้ดูเนี่ยว่าหนึ่งวันของ Motoplaza เนี่ยทำอะไรบ้างคือแบบจะถ่ายตั้งแต่แบบตื่นนอนยันต้องนอนอีกรอบอะเออเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูวันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบโมงแล้วทุกคนก็ตารางของเราวันนี้ทุกคนก็จะมีตอนเที่ยงต้องมีคุยงานกับลูกค้าคอนโดนะคนรีวิวคอนโดนะฮะแต่ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงใช่ไหมเออเดี๋ยวผมก็จะไปนั่งตัดคลิปก่อนนะทุกคนโอเคเพราะวันนี้มีคลิปต้องตัดก่อนชมคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะที่สำคัญทุกคนถ้าใครอยากติดตามไลฟ์สไตล์ผมนะฮะมี spoil คลิปใหม่ๆเวลาไปถ่ายคลิปก็จะ spoil ให้ทุกคนได้ดูก่อนนะฮะที่ ไอ จี พี ไอ แซด แซด เอ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ Facebook ภานุเดช อินทร์ศรีนะฮะเออทุกคน นี่เราเหลืออันนึง item พิเศษอันนึงใครที่ดูคลิปนี้อยู่ไปติดกดติดตามนะฮะนี่ ผมเหลืออยู่อันเดียวในในโลกทุกคนตอนนี้มันมีชิ้นเดียวในโลกใครอยากได้ก็ไปกดติดตามนะเดี๋ยวแจกนะฮะนี่เฮ้ยโอเคไปเดี๋ยวไปตัดคลิปกันก่อนดีกว่านะครับน้ำไม่ต้องอาบไปตัดก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ตัดคลิปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้คุณพันเก็บงานอีกนิดนึงนะทุกคนตอนนี้อ่าเป็นเวลาจะเที่ยงแล้วสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนัดเขาไว้แต่ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวแล้วทุกคนเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแต่งตัวนะฮะ ไปผมขอไปอาบน้ำก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าผมใช้ครีมอะไรบ้างนะทุกคนอย่างแรกเลยผมจะไม่ใช้ผ้าขนหนูเช็ดหน้านะทุกคนบางทีมันก็จะหมักหมมนะทุกคนผมแนะนำนะใครที่ดูแลหน้าตัวเองอยู่นะฮะใช้กระดาษทิชชู่สำหรับเช็ดหน้านะทุกคนวันนี้แบบอย่างที่บอกมาชีวิตประจำวันจริงๆนะฮะหนึ่งวันนะครับลงเป็นเซรั่มไปเลย โอเคเดี๋ยวผมมาสอนนะทุกคนว่าวิธีทำผมแบบผมมาทำยังไงจริงๆแล้วผมตัดเป็นรองทรงต่ำจริงเดี๋ยวจะไปตัดทรงทูบล็อกทูบล็อกล็อกล็อกอะไรสักอย่างนี่แหละก็เป่าให้มันแห้งก่อนแล้วกัน พอเป่าแบบว่าใกล้แห้งเสร็จใช่ไหมทุกคนสังเกตว่าตอนนี้ผมมันยังเป็นแบบไม่เป็นทรงมันยังเป็นหน้าม้าอยู่นะดังนั้นผมก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยปึ๊บลมร้อนประมาณกลางๆอะทุกคนแล้วก็ดันโคนผมขึ้นอะให้มันแสกนิดนึง มันก็จะได้ทรงประมาณนี้ทุกคนแล้วก็จัดจัดแต่งแต่งทรงโอเคมาอย่างที่รู้กันว่าวันนี้ผมจะไปคุยงานกับลูกค้าแน่นอนว่าหน้าเรายังโทรมอยู่นะฮะแล้วก็หลังจากไปคุยงานกับลูกค้าเนี่ยเราก็จะมีไปถ่ายงานงานเปิดตัวนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์อย่างที่เราบอกตั้งแต่ตอนเช้าดังนั้นเนี่ยก่อนถ่ายคลิปหรือไปคุยงานอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะแต่งหน้าด้วยนะครับเออแต่งแบบเบาๆอ่ะบอกเลยว่าผู้ชายแต่งหน้าไม่แปลกนะทุกคนเพื่อความมั่นใจของเราด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะถ่ายคลิปด้วยหน้าเราก็จะได้หล่อๆครับอย่างที่เห็นใช่ไหมทุกคนว่าใต้ตาผมดำนะผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับน่ารักน่ารักนะครับมันก็จะเหลืองๆอยู่แต่เราก็ต้องทาแป้งทับอีกรอบหนึ่งนะทุกคน นี่แล้วก็ มาดูตรงนี้ดีกว่าน้ำหอมเนี่ยที่ผมจะใช้ฉีดนะครับ ใส่กางเกงตัวนี้อะทำไมครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาแนะนำน้ำหอมดีกว่าหลายคนเห็นจากคลิปที่แล้วใช่ไหมจริงๆอ่ะมันหมดไปหลายตัวแล้วทุกคนอ่ะตัวแรกก็จะเป็น Versace นะทุกคนตัวนี้เป็น Versace Eros นะแต่มันเหลือแค่ขวดเล็กอ่ะเพิ่มไม่กี่บาทอ่ะได้ขวดใหญ่เสียดายมากๆมันจะเหมาะสำหรับแบบไปเที่ยวผับอะไรเงี้ยชอบมาก ซี เค นะครับ ซี เค Go ปกติอันนี้ก็หอมนะหอมมากผมจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้วแต่หอมจริงอันเนี้ย อันนี้ก็ Bvlgari ใช้จนในนี่หมดแล้วอะตัวหนังสือเลือนลางหมดแล้วเออต่อไปก็ Dior Sauvage นะครับนี่ตัวนี้ก็สำหรับสายเที่ยวนะฮะหรือว่าชื่อคือมันเป็นที่นิยมนะสำหรับตัวเนี้ยแต่ว่าผมสำหรับผมนะถ้าใช้ตัวนี้แล้วขับรถอยู่ในรถว่าปวดหัวนิดนึงต่อไปก็จะเป็นโค้ดนะครับตัวนี้หอมเหมือนกันนะแนวแนวเดียวกันกับ Dior เลยส่วนตัวนี้นะครับ Million มันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆแบบกลิ่นพวกไม้อะไรเงี้ยหอมอ่ะอันนี้กลิ่นจะผู้ใหญ่นิดนึงต่อไปก็จะเป็น Chanel นะครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็น Eau de Parfum นะครับกลิ่นก็จะแบบสำหรับผมนะถ้าเทียบสองตัวนี้ Chanel กับตัว Dior ผมคิดว่าตัว Chanel ใช้ง่ายกว่าใช้ง่ายกว่ากลิ่นจะมีความเปรี้ยวกว่านิดนึงนะครับแต่ตัว Dior จะออกแนวแบบนิ่มๆแต่วันนี้ที่ผมจะฉีดไปก็ขอเป็น Million แล้วกันเออ Million ตัวนี้นะครับการฉีดน้ำหอมมาทุกคนอย่าฉีดแล้วปุ๊บแล้วถูๆไปนี่นะผิดพลาดนะตัวนี้มันจะทำให้โมเลกุลของน้ำหอมเนี่ยเสียได้นะทุกคนดังนั้นเนี่ยเราฉีดไปเลยฉีดตามจุดซอกคออย่างเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็หลังหลังปกเสื้อปึ๊บแค่นั้นจบนะครับหรือถ้าสมมติถ้าใครอยากให้มันเข้มหน่อยก็ชีพจรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือตรงนี้จริงๆไม่ต้องฉีดเยอะนะพวกน้ำหอมพวกนี้เพราะว่ามันอยู่นานมากๆนะครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้น่าจะครึ่งคลิปแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปคุยงานนะครับที่คอนโดเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูนะครับว่าวันนี้ผมจะทำงานยังไงนะครับอาจจะเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆมาแบบใส่ footage เฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับโอเคไป โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็มาแบบเหมือนแบบว่าคุยกับลูกค้านะว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็อยากให้คลิปออกมาเนี่ยประมาณไหนก็อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นงานเป็นงานที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับคอนโดอ่าเป็นงานที่สามแล้วนะครับสำหรับช่องของเรา วันนี้ก็แบบว่ามาดูสถานที่ก่อนนะฮะว่าเราเนี่ยจะทำอะไรแล้วก็คือลูกค้าน่ารักมากนะคุยเป็นกันเองมากๆเลย
Fifteen minutes later.
ก็ได้โจทย์มาแล้วที่ต้องการนะขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ต้องไปทำสคริปต์ต่อนะครับเพื่อที่จะมาเสนอลูกค้าหลังจากที่ลูกค้า confirm เนี่ยแล้วก็ถึงจะทำการถ่ายทำได้นั่นเองนะนี่คือเบื้องหลังนะครับโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักนี่ผมต้องไปนี่แหละงานเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ด้วย บอกเลยทุกคนว่างานนี้นะยูทูบเบอร์เยอะมากๆนะครับผมเนี่ยจะพาทุกคนไปดูนะฮะว่าวันนี้เนี่ยมันจะสนุกมากขนาดไหนแล้ววิธีการทำงานเบื้องหลังการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องทำอะไรบ้างทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวที่บ้านก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราออกไปทีเดียวเลย โอเคเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายคลิปกันต่อทุกคนไปงานนี้เริ่มประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะทุกคนตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปหา เพราะว่างานนี้จะอยู่ประมาณพระรามเก้าทุกคนงานนี้ยูทูบเบอร์เยอะมากๆบอกเลยนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าการถ่ายทำวันนี้เป็นยังไงบ้างแต่อาจจะเก็บมาได้ไม่เยอะเพราะว่าผมต้องถ่ายนั้นไปด้วยนะอาจจะเก็บเป็นแบบภาพบรรยากาศเล็กๆ footage มาให้ดูสักนิดหนึ่งนะแล้วก็น่าจะเลิกดึกเลยทุกคนวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะครับว่าเราถ่ายคลิปอะไรยังไงนะครับไป มีใครมาด้วยก็ไม่รู้อะครับ
ใครไม่รู้ครับ ไม่รู้จักเลยครับผม
เฮ้ยทุกคนเรามาเจอคนในตำนานนะครับเนี่ย
ใครอะครับใครตำนานมือแบบ
ใครอะครับเนี่ย ได้ข่าวเขาเพิ่งออกกันนี่นี่อะไรนะ เอช ทู เขาเป็นเศรษฐีใหม่คิดถึงครับพี่คิดถึงสมัยแรกๆไหม
คิดถึงคิดถึง
คิดถึงเหรอ
คิดถึงซ่าด้วยคิดถึงนินจาสามร้อยซ่าด้วยกรุงเทพนี่
ใช่
อันนี้พี่ซูมนะฮะพี่
คือ
สวัสดีครับสวัสดี
ซูมอยู่
สุดแล้วสุดแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ไอติกนะไม่เจอกันนานมาก
ไม่ได้เจอแบบหลายเป็นปีอ่ะ
เป็นปีแล้ว
ปีเลยเหรอ
เจอข้างในครับพี่
ได้ครับผม
ได้ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคฮะตอนนี้ผมก็อยู่กับ ซี อี โอ ของผมเองฮะเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขับเล่นก่อนนะฮะ
ครับผม
อย่าลืมไปกด subscribe ช่องของพี่แชมป์สามร้อยด้วยนะฮะ
กด sub ด้วยนะน้องๆเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละ
ช่วงนี้มีรถอะไรใหม่ๆให้ผมลองไปเผาเล่นเลยพี่
มีรถใหม่ๆใช่ไหมเทสลาได้ไหม
ใช่ เดี๋ยวรอชมเร็วๆนี้ที่ช่องของพี่แชมป์สามร้อยนะฮะ
ครับ
ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ครับรอบสองของเขาไปเลยครับแจ็คแป๊บโฮ ไปเลยรอบสอง ตบขอความโค้งแรกครับเอาผ่านเอาไว้
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ช่องของน้องดีมบาร์โค้ดนะฮะ
ดีเมอร์พี่
เออดีเมอร์ดีเมอร์นะ เรียนมองเทพด้วยทุกคนแต่ผมไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคย
ผมเห็นพี่ขับรถเข้าไปประจำเลย
ใช่เหรอเอาก่อนครับเอาก่อนครับ
เอาได้พี่เอาได้
แหน่แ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 น่ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เสร็จงานแล้วนะซึ่งแล้วพี่ๆน้องๆก็ชวนไปเล่น wakeboard อีกต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยผมก็จะไปเล่น wakeboard ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะฮะกับอ่าแก๊งยูทูบเบอร์ด้วยกันนี่แหละเออแต่ว่าช่วงช่วงนี้เป็นโควิดเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมากันเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็จะมีน้องแฝดนะพี่แชมป์สามร้อยพี่พี่บอยอะไรเงี้ยเออก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเราจะเล่นเทพกันขนาดไหนหรือว่าผมจะเทพที่สุดนะครับเป็นไงก็ไปดูแล้วกันนะครับไป วันนี้เรามาเล่น wakeboard นะทุกคนก็ปกติสุดสัปดาห์แล้วก็จะนัดรวมกัน บริการผมบริการแฝดสยอง โอเคเลยครับผม คุย โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอโชว์ skill เทพหน่อยนะครับเดี๋ยวตามผมมา
อันนี้คือปรมาจารย์ที่สอนผม
ใช่ผมมาสอนน้องๆแล้วก็พอน้องเล่นเป็นใช่ไหมผมเลยซื้อบอร์ดให้น้องด้วย
โอ้
ก็ตกประมาณสิบ
อันนี้คือลูกศิษย์ Motoplaza นะคะ
ปกติก็ปกติจะเล่นประมาณสิบรอบต่อครั้งแล้วแต่วันนี้แบบไม่อยากให้พี่กำไรยืนนานไง
อ๋อ
เฮ้ยเราลืมนำแนะนำตากล้องเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ <chuckles>
<laughs> พี่กำไรจะดีนะขึ้น
เออ
โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวไปทำอะไรต่อเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะ
โอเค ไม่
โอเคทุกคน จบแล้วสำหรับโอ้วันนี้เหนื่อยมากทุกคนโอเคตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแต่ว่าวันนี้ตากล้องไม่ได้ไปด้วยไงเออกล้องเลยอยู่กับตากล้องนะฮะแล้วก็ เมื่อกี้ มันมาใช่ไหมเพื่อนมาทุกคนเพื่อนจะมาถ่ายคลิปด้วยนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเท่าไหร่ละ
จะห้าทุ่มละ
ห้าทุ่มแล้วใช่ปะ
อืม
โอเคไปเดี๋ยวไปดูมันน่าจะอยู่ในบ้าน ไปบ่ายกล้องหน่อยเร็ว มาทำอะไร
นี่กี่โมง
วันนี้จะมาถ่ายคลิปอะไร
นี่จะห้าทุ่มแล้ว
นะก็ได้ข่าวว่าเพิ่งกลับมาทำช่อง
ใช่ครับ
ใครที่อยากชมก็ไปชมกันได้นะโอเคงั้นเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนทุกคน
อืม
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถ่ายงานกับไอ้ตังเสร็จแล้วเรียบร้อยนะตอนนี้จริงๆก็จะปิดคลิปไปแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ครบวันเนี่ยเพราะยังไม่นอนยังไม่ได้เพราะมันยังไม่ได้นอนใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะเตรียมตัวนอนยังไงนะอย่างที่รู้ใช่ไหมว่าวันนี้ผมทาครีมกันแดดนู่นนี่นั่นไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีทาแป้งต้อง cleansing หน้าด้วยนะทุกคนนี่ผมก็ใช้เป็นตัว cleansing ตัวนี้นะครับ โอเคทุกคนงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าดูมาจนจบนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครอยากรู้ชีวิตประจำวันของผมมากน้อยขนาดไหนนะฮะเออเจ้าของช่องแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนอยากรู้หรือเปล่าแล้วก็ใครที่ดูตอนนี้ก็อย่าลืมนะไปกดติดตามผมได้นะนอกจาก YouTube ก็จะมี Instagram แล้วก็ Facebook ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ปั้งนะขึ้นมาดูได้นะครับก็จะมีไลฟ์สไตล์นะฮะชีวิตประจำวันอยากให้ไปติดตามกันนะทุกคนโอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมด้วยนะไงก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ